สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมตลาดนัดค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตลาดนัดตรงนี้มีคนแนะนำผมมาว่ามีของกินของใช้ของต่างๆหลากหลาย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันครับ บริเวณโซนด้านในของตลาดนี่ก็ผู้คนเต็มเลยนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนของกินต่างๆ
ก็เกิดจากสภาวะโลกร้อนนี่แหละนะครับก็เกิดจากเรา
เยอะแยะเลยนะครับของกิน
รวมทั้ง เพื่อนร่วมโลกของเราที่ทำร้ายโลกของเรานะครับโดย ทำลาย
ผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมว่าผู้คนเยอะขนาดไหนแล้วก็ตลาด
บ้านที่มีที่สักหน่อยเป็นไร่ปลายนาก็ปลูกต้นไม้ที่สูงใหญ่ใบหนา
ใหญ่ขนาดไหนสามร้อยหกสิบองศา
แล้วก็ไม้ที่ให้ ผลไม้ให้กับ
ให้เพื่อนๆดูโดยรอบเลยนะ
พวกนก นะครับจะได้มีแหล่งอาหาร สำหรับในเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับก็ยังมีปะปลายนะครับก็ได้รับการร้องเรียนจากผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยยังมองเห็นนะครับผู้ที่ยังสูบ
ตลาดนี้คนเยอะจริงๆนะครับผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน คนเต็ม ตรงนี้ก็จะเป็นรังผึ้งป่านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดู
ห่วงนะครับแต่ว่า สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือในอนาคตนะครับ ในอนาคตนับแต่วันนี้นะครับสถานการณ์ใน รอบโลกนะครับภายในโลกของเราก็ยังไม่ทุเลาเลยนะครับ
ถ้าเป็นถุงถุงสี่สิบบาทนะ เป็นขวดก็มีขวดหกสิบบาท
เราจะสงบแล้วแต่ว่าทางอเมริกาทาง
น้ำผึ้งป่าแท้
อินเดียนะครับ
คั้นสด
ทางบราซิลนะครับ ก็ติดกันอย่างงอมแงมนะครับ ทะลุหลักล้าน นะแล้วก็ตายเป็นหลักแสนมันก็ต้อง มีโอกาสนะครับระลอกสองมาแน่แต่ว่าเราเตรียมรับมือแล้ว
ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นของมือสองต่างๆที่เขามาวางขายกันเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่าง ถ้าใครชอบแนวช่างๆหรือว่าเครื่องมือช่างนี่ใช่เลย
เดี๋ยวต่อไปจะสารพุทธเป็นเจ้านะครับเดี๋ยวเราก็มาครับ ถึงที่นะครับ
ส่วนบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ คนมาเลือกกันเต็มเลย สายชาร์จ กาต้มน้ำร้อนที่ผมเห็นอยู่เนี่ยนะ เครื่องเสียงโทรทัศน์ของเก่าๆ แล้วแต่ใครจะเลือก ใครเลือกดีก็ได้ของดี ใครตาถึงหน่อยก็ได้ของดีไปครับ
สามร้อยได้ทั้งหมดนะครับลำไยสามโลร้อยนะครับ
รองเท้าก็มี
มังคุดนี่เหลือยี่สิบตะกร้าสุดท้ายนะครับจาก ราคาร้อย นะครับ
โอ้ เครื่องคิดเลข ใช้ได้หรือเปล่า
นะครับเหลือยี่สิบตะกร้าสุดท้ายนะครับนะครับ
ส่วนบริเวณบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นของเก่าโบราณนะ หลากหลายนะ เตารีดเก่าๆ บริเวณโซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนพระเครื่องนะครับ มีครบทุกรูปแบบจริงๆนะ ตลาดนัด จิรประวัตินะครับ ค่ายจิรประวัติ หลากหลาย ถ้าเป็นประเภทแนวเครื่องมือช่างนี่ผมแนะนำร้านนี้เลยนะ สุดๆตลาดนี้ก็คือแนวเครื่องมือช่างของมือสองพวกนี้ เยอะจริงๆ นี่ก็จะเป็นพืชพันธุ์ต่างๆ จะมีดอกไม้ต้นไม้ขาย เยอะเลย
ศูนย์หนึ่งสี่สองนครสวรรค์นะครับ คุณมานัทที่ขับรถสิบล้อทะเบียนเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่สองนครสวรรค์นะครับรับโทรศัพท์ด้วยนะครับ ไปที่รถเวลานี้นะครับไปที่รถ
จะเป็นพันไม้ดอกไม้เยอะแยะเลยนะครับทั้งสองฝั่ง มีครบทุกอย่างจริงๆตลาดนี้
สามสิบปีขึ้น
ชวนชมร้านนี้สวยมากให้ดูเพื่อนๆดูชวนชมสวยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นกุหลาบ นี่ก็สวยมาก ดอกกุหลาบร้านนี้ เดี๋ยวให้ดูดอกสีแดงครับว่าสวยขนาดไหน ร้านนี้ก็จะอยู่ตรงมุมด้านท้ายๆของตลาดเลยนะครับถ้าใครสนใจก็มาได้นะ อยู่ตรงท้ายๆมุมหัวมุมตลาด ครับวันนี้จะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศลานจอดรถไอตลาดนัดค่ายจิรประวัติ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในทำในคลิปต่อๆไปก็คือเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม